ข่าวเช้าในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นที่ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุเรือข้ามฟากอับปางที่เกาหลีใต้ ตอนนี้พบร่างผู้เสียชีวิตแล้ว 121 คนค่ะ โดยสภาพอากาศที่ดีขึ้นแล้วก็ท้องทะเลที่สงบนะคะ ก็ทำให้นักประดาน้ำนั้นเร่งมือค้นหาร่างผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากเรือเซวอน หลังสามารถเข้าไปภายในห้องโดยสารชั้น 3 และชั้น 4 ได้ แล้วก็เป็นเวลากว่า 1 สัปดาห์แล้วนะคะ ที่ปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายนั้นยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดนะคะ พบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น 121 คน แต่ว่ายังมีสูญหายอีก 181 คน ทางด้านทีมสืบสวนก็ได้ทำการควบคุมตัวลูกเรือเพิ่มอีก 4 คน และเจ้าหน้าที่จากบริษัทเดินเรือพร้อมกับสั่งห้ามลูกเรือ 44 คนเดินทางออกนอกประเทศค่ะ ขณะที่ผลการสอบปากคำ1ใน 4 ลูกเรือที่ถูกควบคุมตัวไว้นะคะ ก็ได้มีการระบุถึงข้อบกพร่องของโครงสร้างเรือที่ทำให้ยากต่อการคืนสมดุลหลังเรือเริ่มเอียง นอกจากนี้ยังกล่าวถึงข้อผิดพลาดบางอย่างที่เกี่ยวกับระบบพวงมาลัยเรือ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุให้เรืออับปางค่ะ